จะเลือกซื้อเลนส์สักตัว ควรเลือกแบบไหน มาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ Dream เลือกได้ วันนี้ Dream จะพาทุกคนมาซื้อเลนส์กันค่ะสำหรับคนที่อยู่ในช่วงเริ่มต้น แล้วอยากจะซื้อเลนส์สักตัว ควรเลือกแบบไหน คลิปนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบกับพวกเราฉลาดเลือก
เลนส์หลักๆจะมีอยู่ สอง ประเภทครับ ก็คือเลนส์ fix กับเลนส์ซูม เอาเลนส์อะไรก่อนดี เลนส์ซูมก่อนแล้วกัน เลนส์ซูมก็คือเลนส์ที่สามารถปรับเปลี่ยนระยะของการรับภาพได้มุมการรับภาพได้ ก็คือสมมุติว่ามันจะมีถ้าเป็นเลนส์ตัวนี้ ยี่สิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนระยะมุมรับภาพเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ ได้อ่าประมาณนี้ ส่วนเลนส์ fix อ่าเลนส์ fix พวกนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่มี มุมรับภาพเดียว อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ ยี่สิบแปด มิล ก็คือไม่สามารถที่จะหมุนอะไรได้ หมุนก็คือโฟกัสอย่างเดียว เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนมุมในการรับภาพเราก็ต้องเดินเข้าเดินออกเอาเองอะไรประมาณนี้ครับ หลักๆมีอยู่สองแบบ เลนส์สองแบบเนี่ย ถูกออกแบบมาให้ใช้งานต่างกันนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ซูมนะครับ ก็จะเหมาะกับการที่เน้นความสะดวกสบาย ก็คือสามารถเปลี่ยนมุมได้ เราซูมได้อะไรเงี้ยครับ ซูมหมุนซูมได้ ไม่ต้องเดินเยอะอะไรเงี้ยครับอ่าอ่าแล้วก็พกตัวเดียวอาจจะถ่ายได้หลากหลายอย่างกว่า ส่วนเลนส์ fix เนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่ ต้องการคุณภาพที่สูงกว่า เพราะเลนส์ fix เนี่ยด้วยความที่มันทำแค่ระยะเดียวเนี่ย ชิ้นเลนส์มันก็ถูกออกแบบมาเพื่อระยะเดียว เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นเลนส์อันอื่น มาหมุนเพื่อเปลี่ยนระยะอะไรเงี้ย มันก็จะได้คุณภาพที่สูงกว่า อ่า มันจะคมกว่านั่นแหละ พูดง่ายๆ อ่า สำหรับคนที่ชอบความคมชอบละลายหลัง อาจจะเหมาะกับเลนส์ fix มากกว่าประมาณนี้ครับ เลนส์ตัวไหนที่เหมาะกับเริ่มต้น อาจจะเป็นเลนส์ normal zoom สักตัวหนึ่ง อ่า ก็คือเลนส์แบบนี้ครับ ก็คือ ยี่สิบ เจ็ดสิบ จริงๆมันเป็นระยะใกล้ๆเคียงกับตัวเลนส์ kit ที่ติดกล้องมาครับ จริงๆถ้าสำหรับมือใหม่เริ่มมาเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าซื้อเลนส์ kit มาด้วย เราจะได้เอาไปหัดถ่ายก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นช่วงระยะที่มันเขาออกแบบมาแล้วว่ามันถ่ายไม่ยาก ถ่ายง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ติดมาด้วยก็ได้ ราคาสำหรับคนที่นอกจากเลนส์ที่เป็นเลนส์ kit แล้ว ควรจะพกเงินมาเท่าไหร่ จริงๆมันจะมีราคา มันจะมีเลนส์หลายเลนส์ราคานะครับของทั้งเลนส์ kit แล้วก็เลนส์ซูมเลย แต่ว่าเริ่มต้นจริงๆก็อยู่สักราวๆ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะประมาณนี้ จริงๆมันก็จะมีถูกกว่านั้นนะครับ เป็นเลนส์ของพวก third party ก็มีเหมือนกันนะอ่าของนอกค่ายนะครับ ไม่ใช่ของค่ายค่ายนั้นอะไรเงี้ย อย่างเช่น Tamron Sigma อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ ราคาก็อาจจะย่อมเยาลงมากว่าเลนส์ค่ายในขณะที่คุณภาพบางทีก็สูงประมาณนี้ครับ ถ้าเลนส์ซูมเนี่ยอาจจะเหมาะกับการถ่าย พิธีถ่ายงานพิธีถ่ายเที่ยวเลนส์ตัวเดียวเที่ยวทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้มันจะง่ายกว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนเลนส์เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเลนส์ fix ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเลนส์ fix เนี่ยเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆถ้าอยากได้มุมกว้างเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นมุมกว้างถ้าอยากได้มุมแคบก็ต้องแคบลงก็ต้องเปลี่ยนเป็นมุมแคบอะไรเงี้ยถ่ายไกลๆทีนี้พอเป็นเลนส์ซูมเนี่ยมันก็สะดวกตรงที่ว่าเราใช้เลนส์เดียวเราหมุนซูมเอาอะไรเงี้ยเหมาะกับคนสายท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้จะจะเหมาะกว่าหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนเลนส์ประมาณนั้นครับ ถ้าซื้อเลนส์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องระยะมันจะกลับไปถามว่าถ่ายอะไรสมมติว่าถ้าถ่ายวิวอาจจะมองหาเลนส์มุมกว้างสักหน่อยไว้หรือจริงๆถ้าวิวจริงจังขึ้นไปอีกก็ต้องหาเลนส์มุมแคบอีกสักตัวหนึ่งแบบแคบๆเลยเพื่อถ่ายเจาะเป็นบางจุดหรือถ้าถ่าย vlog ก็จะเป็นเลนส์อีกแบบหนึ่งอาจจะกว้างหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกว้างมากอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าถ่ายบุคคลถ่าย portrait สวยๆอาจจะหาเป็นเลนส์ fix ที่เปิด F ได้ค่อนข้างกว้างเพื่อที่จะทำให้ละลายหลังได้เยอะอะไรเงี้ยครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของระยะมากกว่าว่าจะถ่ายอะไร ถ้าอยากเที่ยวทะเลถ้าพกของเยอะผมก็แนะนำเป็นเลนส์ช่วง normal zoom สักตัวอาจจะเป็น ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ สักตัวอ่าหรือว่า ยี่สิบ เจ็ดสิบ สักตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับบางทีมันก็จะครอบคลุมกว่าหรือว่าถ้าถ้าเที่ยวทะเลแต่ว่าถ่ายแฟนไปด้วยต้องถ่ายแฟนอันนี้สำคัญก็อาจจะต้องมีเลนส์ที่เป็นเลนส์ fix ติดไปอีกสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายละลายหลังให้เขาอะไรเงี้ยประมาณนี้
เลนส์ fix ควรระยะไหนครับถ้า
ถ้าคนติดวิวที่คนนิยมก็จะเป็นชักช่วงสามสิบห้ามิลอ่าประมาณนี้สามสิบห้ามิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้ก็ได้สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็จะถูกลงอะไรประมาณนี้ อยากถ่ายสาวก็ไปแปดสิบห้ามิลก็ได้ครับหรือว่าห้าสิบมิล เอฟ หนึ่งจุดสอง ราคา เจ็ดหมื่น อะไรเงี้ยครับสาวหลงแน่นอน หลักๆมันเป็นเรื่องคุณภาพแล้วก็ชิ้นเลนส์ชิ้นแก้วที่เขาเอามาใส่ มันจะมีความพรีเมียมต่างกันแล้วก็จริงๆมันเหมือน เลนส์เกรดที่โปรกว่าเนี่ยบางทีมันเห็นผลอาจจะไม่ได้เยอะในสถานการณ์ทั่วๆไป แต่ว่ากรรมวิธีการได้มาเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนนักกีฬาครับการที่จะได้ เวลาที่เร็วขึ้นหนึ่งวิสองวิเนี่ยมันยากมหาศาลกว่าจะได้ประมาณนั้นก็เหมือนกับเลนส์อ่ะเวลาทำเลนส์ก็คือทำให้มันคมขึ้นมาอีกประมาณนึงเนี่ยมันก็ต้องทำค่อนข้างเยอะอ่าประมาณนี้มันก็มันก็เลยจะเป็นเรื่องพวกนี้ครับที่ทำให้ราคามันต่างกันคุณภาพของเลนส์การแยกขยายความคมหรือว่าเวลาย้อนแสงถ่ายมาแล้วยังคมเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าอะไรพวกนี้มันก็จะเห็นผลเยอะแต่ถ่ายทั่วๆไปบางคนบอกอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นต่างเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ถ้าเรื่องความแตกต่างของราคาของเลนส์แต่ละเกรดเนี่ยมันจะมีตัวถูกตัวกลางตัวแพงอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวถูกเนี่ยก็อาจจะชิ้นเลนส์อาจจะไม่ได้ใสเท่า รวมไปถึงเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงอะไรเงี้ยอาจจะมี ghost มี flare เป็นแบบแสงพุ่งเข้ามา หรือว่ารายละเอียดที่มันอาจจะน้อยกว่าเวลาที่เราถ่ายย้อนแสง อันนี้สำคัญเลยเวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยถ้าเป็นเลนส์ที่เกรดแพงขึ้นไปอีกแพงกว่าเกรดโปรอะไรเงี้ยเวลาถ่ายย้อนแสงจะได้คุณภาพของแบบรายละเอียดมาเยอะกว่าเลนส์ตัวถูกๆประมาณนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูคลิปนี้จบ เชื่อว่าหลายคนน่าจะซื้อเลนส์แล้วก็เลือกเลนส์ของตัวเองเป็นแล้วนะ ใครสนใจก็สามารถมาลองจับมาสัมผัสตัวจริงกันได้ที่ Zoom Camera หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศเลย เพราะว่าจะเลือกทั้งทีก็ต้องเลือกให้ดี เลือกให้คุ้ม เลือกแบบไม่ตกเทรนด์ เลือกอย่างพวกเราฉลาดเลือก